สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะครับส่งท้ายสัปดาห์นะครับแล้วก็คาดว่าการส่งท้ายสัปดาห์ในวันนี้ราคาน่าจะวิ่งค่อนข้างเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าดูตัวอย่างจากเมื่อวานนี้นะครับราคาเนี่ยวิ่งเยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะราคาทองคำนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะครับที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันตัวสูงขึ้นขนาดนี้นะแน่นอนเนี่ยหลักๆตอนนี้นะครับที่ราคาทองคำมัน มีปัจจัยหนุนนำให้มันสามารถปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยนะครับหนึ่งเลยคือตอนนี้เนี่ยนักลงทุนหลายๆท่านนะครับก็ได้ค่อนข้างที่จะมีความกังวลนะในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกนะครับหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนักนะครับรวมถึงเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลดก็จริงนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้ลดตามเป้าหมายตามคาดการณ์นะครับหรือว่าลดหลอกๆนะครับเป็นแค่สถิติที่ลดออกมาแต่ว่านโยบายการเงินต่างๆของธนาคารกลางเนี่ยยังคงแข็งกร้าวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือประเทศไหนที่ไม่ได้ขึ้นเนี่ยก็ยังคงมีอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลในส่วนนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนนำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการประกาศตัวเลขสำคัญของสหรัฐนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm นะครับหรือว่าตัว Initial Jobless Claim เนี่ยนะครับถึงแม้นะครับถึงแม้ว่ามันจะออกมา ดีกว่าคาดการณ์นะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราดูไส้ในของมันจริงๆนะครับเราจะเห็นว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยมันเริ่มที่จะรวนแล้วนะครับเพราะว่ามันออกมาแย่กว่าครั้งก่อนนะครับอย่างที่ ผมเคยบอกไปนะครับว่าตัวเลขภาคตลาดแรงงานเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เฟดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ถึงอะไรหลายๆอย่างได้นะครับแล้วก็มีผลต่อนโยบายการเงินด้วยทีนี้นะครับพอตัวเลขมันออกมาแย่ลงเนี่ยมันก็เลยทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยตัวอ่อนค่าลงเมื่อวานนี้นะครับรวมถึงตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ด้วยนะครับเรียกว่าเมื่อวานนี้ประกาศออกมาถ้าเทียบกับครั้งก่อนนะเราไม่พูดถึงคาดการณ์นะเราเทียบกับครั้งก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยออกมา ค่อนข้างแย่หมดเลยนะครับแล้วก็พอมันแย่ออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำเนี่ยก็เลยปรับตัวสูงขึ้นรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินยูโรสกุลเงินปอนด์หรืออะไรก็ตามนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นไปด้วยนะครับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับทางฝั่งยุโรปนะครับก็เป็นตัวเลข ซี พี ไอ นะแต่ว่าดัชนีราคาผู้บริโภคนั่นเองเราจะเน้นกันที่แบบปีปีนะครับเราจะเห็นว่า ตัวเลขของเขาเนี่ยออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคือต่ำกว่าคาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าครั้งก่อนด้วยนะครับนี่ก็เลยเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้สกุลเงินยูโรเนี่ยตัวแข็งค่าได้ในระยะสั้นๆนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับถ้าถามว่าดีมากไหมยังไม่ดีพอนะเพราะว่าเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยของส่วนใหญ่แล้วนะครับธนาคารจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ยังคงอยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังคงห่างไกลนะครับและ อี ซี บี เองก็ออกมาบอกว่าฉันยังคงมีแนวนโยบายในการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อยู่นะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าเขาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นอนนะครับมันต้องมีเพดานอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าปรับขึ้นมากเกินไปเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะยิ่งแย่ยิ่งถดถอยนะครับก็อาจจะ เป็นการทำนโยบายการเงินอื่นๆต่อไปนะครับเดี๋ยวเราต้องติดตามกันนะว่าปรับได้สุดแค่ไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าถึงทางตันแล้วเนี่ยจะไปทางไหนต่อนั่นเองนะครับนะอันนี้เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับส่วนข่าวอื่นๆนะครับข่าวอื่นๆนี้ก็เป็นข่าวที่ว่า ตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนนะครับก็ติดตามในเรื่องของการขยายเพดานหนี้สหรัฐอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าทิศทางเนี่ยมันจะดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้มันสรุปทุกอย่างเสร็จภายในวันที่ห้ามิถุนายนนะครับถ้าเกิดว่าได้ตามตรงตามเป้าหมายเนี่ยความกังวลต่างๆก็อาจจะลดน้อยถอยลงได้นะครับตอนนี้มันยังไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับประเด็นนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็เป็นสัญญาณในการ คงอัตราดอกเบี้ยนะครับที่คณะกรรมการเฟดบางท่านเนี่ยได้ออกมากล่าวเอาไว้นะครับว่าเฟดก็อาจจะมีแนวโน้มในการคงอัตราดอกเบี้ยได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยสหรัฐก็อยู่ในระดับที่สูงมากๆแล้วนะครับแล้วก็ตัวเลขภาคเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นการ ดึงดันขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลในด้านลบเศรษฐกิจรวมถึงสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้นะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับก็เป็นข่าวเงินเฟ้อของทางสหราชอาณาจักรแล้วกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ราคาอาหารในสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับยังคงพุ่งสูงขึ้นอยู่นะครับแสดงให้เห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันยังคงอยู่ในระดับสองหลักอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดนะครับถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้ตัวราคาอาหารเนี่ยซึ่งมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับหรือว่าปัจจัยสี่เนี่ยที่ยังไงคนก็ต้องบริโภคนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าราคามันยังคงสูงขึ้นอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกับอ่า ระบบธุรกิจอื่นๆได้นะครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของเงินเฟ้อของสหราชอาณาจักรเอาไว้ด้วยนะครับส่วนข่าวในวันนี้นะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วเราน่าจะต้องติดตามกันนะครับหลักๆแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต refresh สักหนึ่งที อ่า นะครับหลักๆแล้วเนี่ยนะฮะก็คือข้ามไปช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งเลยนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญสามตัวนะครับได้แก่ หนึ่งรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับสองการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่าตัว non farm payroll นะครับแล้วก็สามตัวอัตราการว่างงานหรือว่า unemployment rate นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวเลยนะครับรายรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยคาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับตัว non farm payroll การจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็คาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับอัตราการว่างงานก็คาดการณ์ออกมาแย่ลงคือมีคนว่างงานเยอะขึ้นนะครับซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้ นะครับอาจจะทำให้ตัว ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้อีกนะครับราคาทองคำก็อาจจะยังขึ้นไม่หยุดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าออกมาแย่ลงตามคาดการณ์จริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาดีขึ้นนะครับก็มีโอกาสจะทำให้ราคา ทองคำนะครับปรับตัวลดลงได้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับผมขอพาไปดูตัว ยู เอส Index ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะมีกรอบสำคัญอยู่ครับมันค่อนข้างที่จะมีกรอบสำคัญอยู่เพราะว่า ราคานะครับดูเหมือนว่าจะไม่ผ่านแล้วก็ทำเป็น triangle นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าทำเป็น triangle จริงๆเนี่ยมีโอกาสที่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะปรับตัวอ่อนค่าลงได้ในวันนี้นะครับส่วนราคาทองคำเนี่ยนะครับก็ตีกรอบเอาไว้นะครับแนวต้านสำคัญในวันนี้นะครับที่ให้ไว้นะฮะง่ายๆเลยก็เป็น high เดิมนะครับ high เดิม อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับถ้าเกิดว่าสามารถทะลุผ่านไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ราคาจะปรับตัวลดลงนะครับก็จะมีโซนสำคัญที่คอยรับอยู่นะครับนะก็จะเป็น demand ข้างล่างนี้นะครับราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามีทางฝั่งสหรัฐหลักๆนะครับแต่ว่า เชื่อว่าน่าจะมี Impact ตลาดแล้วก็จะทำให้ราคาวิ่งเยอะในช่วงก่อนปิดตลาดได้นะครับยังไงก็อย่าลืมตั้ง Stop Loss Money Management นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารให้ดีๆนะครับมั่นใจแล้วค่อยเข้าเทรดนะยังไงวันนี้ขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ